สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เจอนก ไก่นานะคะนี่อยู่กับลูกกับลูก นี่นกไก่นา รังเขาอยู่ใต้ใบไม้นะคะนี่ โอ้ คาบเหยื่อป้อนลูก นั่นน่ารัก นกไก่นานะคะ เห็นมีตัวเดียวไม่รู้อยู่ในรังอีกไหม ใบเขาอยู่คล้ายๆใบตำลึงนะคะเนี่ย รังเขาอะ โอ้น่ารักมาก ดู นกไก่นาใส่เพิ่งออกค่ะโหเดินมาเจอพอดี โอ้น่ารักเชียว แม่พาหลบไปแล้ว โอ้โหเห็นหางอยู่ นี่ รังเขาอยู่ตรงนี้นะคะ หลบหลังพุ่มไม้แล้ว นี่ออกแล้วออกแล้ว เห็นตัวดำๆอยู่ คล้ายๆลูกเจี๊ยบ นู่นลงไปไม่ได้ด้วย นกไก่นาเขาจะหลบเก่ง หลบหลังพุ่มแล้ว ขอบคุณมากนะคะที่มารับชมให้กำลังใจ ขอทุกท่านมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ